ขนมปังเลี้ยงปลาอีกแล้วนู่น เยอะเลย
ถ้าน้ำสูงกว่านี้คือกลัว
นี่ครับโดนัทนะครับโดนัทเกลียวโดนัท
เดี๋ยว
โดนัทกลมโดนัทเกลียว
อะไรมา
ปลายังมาอยู่นะตอนนี้น้ำ น้ำมันขึ้นแล้วนะฝนตกน้ำขึ้นแล้ว บรรยากาศดีมากนะดูนะครับบรรยากาศดี สุดๆเลยครับ
ตรงนี้ด้วยตรงนี้
ไม่มีแดดด้วย
ไม่กินไม่กินไม่ได้กิน
นะไม่มีแดดเลย
ทันอยู่ ได้กินคำเดียวก็ไปเลย
เต่าก็จะได้กินนะแต่เต่าเต่าไม่ทันหรอก เต่ามันต้องป้อนไม่ทันไม่ทัน
ไม่มีอ่ะ
บรรยากาศดีครับผมนี่สวน ในบริเวณสวนนะครับดูบรรยากาศร่มรื่นมากแล้วก็ไม่มีแดดอ่ะ ไม่มีแดดแล้วก็สดชื่นเพราะฝนตกใหม่ๆนะฮะ ดอกไม้ก็เริ่มงามนะครับต้อนรับวันแม่นะ โอเคครับคลิปนี้ก็ชมสวนเท่านี้ครับ